โห สภาพฟ้าฝนตอนนี้เป็นใจแบบสุดๆ ตกมาแบบหนักสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็เปิดไฟหน้าครับ ไฟสูงครับ โอ้โห สำหรับวันนี้ครับผมบอกเลยว่าผมพาเจ้า Fortuner นะฮะตัวลุยของผมเนี่ยนะครับมาติดตั้งนี่เลยครับ Fog Lamp นะครับจาก จี พี เอ็น อี นะครับซึ่งต้องบอกว่า Fog Lamp จากทาง จี พี เอ็น อี มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจัดตัวท็อปไปเลยดีกว่านะฮะ เอฟ เก้า Laser ครับผมตัวนี้เนี่ยมันดียังไงถ้าพร้อมแล้วไปขับกันเลย สภาพฟ้าฝนตอนนี้เป็นใจแบบสุดๆ ตกมาแบบหนักสุดๆเลยนะฮะ เราจะมาทดสอบนะครับกับเจ้า เอฟ เก้า Laser นะครับผมมาลองเลยดีกว่า ผมจะเปิดนะฮะ ตัดหมอกครับ โอ้โห ขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยฮะ แล้วก็เปิดไฟหน้าครับ หลังจากนั้นไฟสูงครับ โอ้โห แล้ววันนี้นะครับผมก็พาทุกท่านนะครับมา test ให้ดูแบบแบบเรียกว่าจัดเต็มเลยฮะฟ้าฝนแบบเป็นใจแบบสุดๆ ใครสนใจนะครับอยากจะติดตั้งนะครับผม Fog Lamp จาก จี พี เอ็น อี ของเรามีให้เลือกถึง สี่ รุ่น หรือถ้าใครชอบ เอฟ เก้า Laser ก็จัดได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับก็มาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เพจของเราครับ จี พี เอ็น อี Thailand จัดให้คุณแบบเต็มที่แน่นอนนะฮะ ไฟที่ดีต้อง จี พี เอ็น อี
ดีต้อง จี พี เอ็น อี หลอดไฟ แอล อี ดี ต้อง จี พี เอ็น อี.